เลยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับไปติดตามความเคลื่อนไหว และผลการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 คุณพัชระล้อมรื่นรายงานจากจังหวัดราชบุรีครับ
ขอบคุณครับมาที่จังหวัดราชบุรีนะครับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกมครับวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับนักกีฬาชาวเขาเผ่าม้งของจังหวัดน่านนะครับพวกเขามาร่วมแข่งขันกีฬาเทคบอลเพื่อขยายโอกาสให้กับตนเองและครอบครัวครับ ราชบุรีเกมวันนี้น้องๆนักกีฬาเทคบอลจากจังหวัดน่านซึ่งทั้งหมดเป็นชาวเขาเผ่าม้งมาจากโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์อำเภอเมืองพวกเขาเพิ่งจะเข้ามาร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเป็นครั้งแรกหลังจากกีฬาเทคบอลก็เพิ่งจะบรรจุลงแข่งขันเป็นครั้งแรกเช่นกันน้องๆทุกคนเป็นนักกีฬาตะกร้อที่ถูกโค้ชเต้ยธีรพลปโปตินังผู้ฝึกสอนและเพื่อนๆจับมาฝึกเล่นกีฬาเทคบอลเนื่องจากมองเห็นโอกาสในการต่อยอดไปสู่อนาคตที่ดีทั้งทางด้านการศึกษาอาชีพความเป็นอยู่และรายได้ที่จะตามมาในอนาคต พรจิราวรนันสิทธิ์กีนภัสแซ่สงและโซดาชนัญญานุชกิรตินันทกุลต่างกล่าวถึงความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนพัฒนาการเล่นกีฬาเทคบอลเพื่อโอกาสและอนาคตที่ดีขึ้นของตนเองและครอบครัว
เริ่มจากกีฬาเทคบอลเป็นกีฬาใหม่ค่ะ ยังไม่ค่อยมีคนเล่นค่ะ ช่วยได้ทั้งเรื่องสุขภาพค่ะ ช่วยให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทำให้เราออกกำลังกาย ช่วยเรื่องจิตใจอย่างนี้ค่ะ
ต่างจากตะกร้อที่เทคบอลเตะให้ลงโต๊ะช่วงแรกก็ปรับยากนิดนึงครับเตะช่วงแรกก็เตะไม่ค่อยได้ครับเตะไม่ค่อยลงครับแล้วนี่รู้สึกมาเล่นยังมีเกร็งๆบ้างครับครับผมเพราะเป็นสนามแรกครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เยอะเท่าไหร่ครับครับผม
ก็ตอนนี้นะคะหนู พยายามทำให้มันเต็มที่อยู่ค่ะ เพราะว่าหนูเล่น2แมตช์ค่ะ ก็เล่นคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมค่ะ หนูคิดว่าคู่ผสมหนูจะทำได้ดี แล้วก็ นำความเก่งของหนูไปช่วยให้น้องๆ ที่อยู่ในโรงเรียนเขาแบบสนใจในกีฬานี้ แล้วก็พัฒนาไปด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
โค้ชเต้ยจิรพลกล่าวว่าตนและทีมงานมองเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเด็กๆชาวเขาจึงร่วมกันสร้างโต๊ะเทคบอลเพื่อแจกจ่ายไปตามโรงเรียนต่างๆเพื่อให้ใช้ฝึกเรียนรู้การเล่นศึกษากติกาเฟ้นหานักกีฬาช้างเผือกเข้ามาเป็นนักเรียนประจำมีอาหารและที่พักให้ซึ่งน้องๆเหล่านี้มีพื้นฐานกีฬาตะกร้อและตัวเล็กเหมาะกับกีฬาเทคบอลเป็นอย่างมากราชบุรีเกมครั้งนี้ทีมเทคบอลของจังหวัดน่านสามารถคว้ามาได้2เหรียญทองแดงจากประเภทหญิงคู่และคู่ผสมนับว่าเป็นผลงานที่ดีเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้
กีฬาจะนำพาทุกคนไปสู่เรื่องต่างๆได้มากมาย ทั้งความมั่นคงในชีวิต ทั้งทัศนคติต่างๆ และระเบียบวินัย ผมจึงนำเซปักตะกร้อเข้ามาเป็นอันดับแรกนะครับหลังจากนั้นเราได้รู้จักกับกีฬาเทคบอล ซึ่งกีฬาเทคบอลเนี่ยเป็นกีฬาของคนที่ใช้ความเฉลียวฉลาด การใช้เทคนิคการใช้ทุกอย่างสมาธิ เด็กๆของจังหวัดน่านเนี่ยอยู่บนเขาบนดอยเนี่ยมีจำนวนมากครับแต่ว่าเด็กๆไม่สามารถเข้าถึงกีฬาผมจึงคิดว่าโรงเรียนนันทบุรีวิทยาเนี่ยในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นแหล่งที่สามารถ บ่มเพาะนักกีฬาเทคบอลได้เป็นอย่างดีเราก็เลย
บาสเกตบอล 3x3 ชิง 2 เหรียญทองที่ข้างโรงยิม 4,000 ที่นั่งประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศกรุงเทพมหานครเสื้อสีฟ้าพบกับศรีสะเกษเกมนี้นักยัดห่วงสาวจากเมืองหลวงได้ฟอร์มของคณิษฐาชัยรัตน์ทำคนเดียว 10 แต้มช่วยทีมเอาชนะไปได้ 19-13 คะแนนคว้าเหรียญทองไปครอง สีสันราชบุรีเกมวันนี้ไปชมลีลาการเชียร์บาส 3x3 ของคุณป้าส้มแป้นแม่ค้าขายไข่ปิ้งที่หยุดปิ้งไข่ชั่วคราวมาเติมดีกรีออกลีลาเชียร์ลูกๆหลานๆเชียร์ได้พริ้วไหวสุดใจมากครับคุณป้า สรุปเหรียญนักกีฬาเยาวชนจากกรุงเทพมหานครยังนำเป็นอันดับที่ 1 มี 97 เหรียญทอง 75 เหรียญเงิน 81 เหรียญทองแดงตามมาด้วยชลบุรี 42 เหรียญทองและอันดับที่ 3 เชียงใหม่ 34 เหรียญทอง วันนี้กีฬาเยาวชนแห่งชาติยังมีชิงชัยกันอีก 65 เหรียญทองนะครับพัชรล้อมเรื่องสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดราชบุรีครับ
ขอบคุณครับ มาต่อกันที่ฟุตบอลต่างประเทศนะครับเลโอเนลเมสซี่ครับยังคงบาด